สวัสดีครับวันนี้มารีวิวกล่องตัวใหม่ล่าสุดนะครับ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
อ่าตัว นี้เป็นตัวจูนด้วยมือถือเท่านั้นนะครับ มาไม่มีตัวจูนหน้ากล่องนะครับหน้าตากล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็นกล่องเป็นกล่องเดิมเลยเป็นกล่องหลัก ถอดเสียบกับ ตัวตัวรถได้เลยนะครับทีนี้มาดู ตัวหน้าจูนก่อนนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายไปทีละส่วนนะครับส่วนแรกก็คือครับส่วนนี้นะครับส่วนนี้ก็คือ อาร์ พี เอ็ม นะครับก็คือรอบของเครื่องยนต์นะครับ ส่วนนี้ก็คือแรงดันแบตเตอรี่นะครับตอนนี้ผมเปิดกุญแจอยู่ ก็มีก็เลยมีแรงดันนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นโหมดโหมดหอบนะครับใช้การกดและตรงนี้เป็นตัว เพิ่มเป็นตัวลดนะครับส่วนตัวนี้เป็นตัว ระยะเวลาหน่วง หน่วงก่อนก่อนกลับมาหอบครับเช่นห้าอันนี้ห้าวินาที ห้าวินาทีก็คือเวลาที่เราเร่งเร่งเครื่องยนต์เนี่ยพอเราผ่อนมาปุ๊บเนี่ยรอบเครื่องยนต์ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย รอบเนี่ยก็จะเริ่มนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วินาทีปุ๊บแล้วรถก็จะหอบนะครับตั้งต่ำสุดได้สามวินาทีนะครับแล้วก็ตั้งสูงสุดได้เก้าวินาทีครับ
It sound right, boy.
เพราะว่าบางคนเนี่ยชอบ ให้ตอนขับเนี่ยไม่หอบ ให้หอบเฉพาะตอนจอดรถเนี่ยก็ตั้งสักเก้าเลยเพราะว่าเวลาขับไปเราผ่อนเนี่ยเราแล้วเราต่อเกียร์แล้วเราก็เร่งต่อเนี่ย รอบก็รอบก็จะเลยไปแล้ว มันก็ไม่กลับมาหอบแน่นอนครับส่วนคนชอบหอบก็จะตั้งแค่สามแต่ค่าตั้งต้นของมันก็คือห้าวินาทีครับเป็นค่าเวลาที่พอดีนะครับ ตัวนี้สามารถจูนได้ทั้งโทรศัพท์แล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับเอ่อโน้ตบุ๊กนะครับเดี๋ยวมาดูฝั่งโน้ตบุ๊กนะครับฝั่งโน้ตบุ๊กก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หน้าจูนหน้าจูนเหมือนกันเลยครับสามารถจูนผ่านโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับ แล้วคราวนี้เรามาดูหน้าตรงนี้ต่อนะครับ อันนี้หน้าแรกนะครับหน้าแรกคือเดินหอบนะครับสามารถตั้งโหมดหอบได้ แปดโหมดนะครับโหมดหนึ่งถึงสี่คือโหมดหอบธรรมดานะครับส่วนโหมดห้าถึงแปดนี่เป็นโหมดกระแทกนะพอเรากดปุ๊บจะกลับมาที่ศูนย์เหมือนเดิมนะครับ ส่วนปุ่มนี้เป็นปุ่ม save นะครับ ปุ่ม save นี่คือเวลาเราตั้งทุกอย่างเสร็จมาแล้วเนี่ยแล้วเรากด save ปุ้ม
It sound right, boy.
เอ่อพอเรา save เนี่ยก็คือการบันทึกค่าลงเข้าไปในกล่องนะครับพอเราสตาร์ทรถมารอบหน้ามันกล่องก็จะ อ่านค่าที่เรา save ไว้นะครับเราไม่ต้องมาจูนอีกนะครับอันนี้เรามาดูหน้าสองนะครับเปลี่ยนหน้าตรงนี้นะครับตรงสามขีดเนี่ยครับ อ่าอันนี้คือหน้าที่สองนะครับหน้าที่สองคือหน้าตัดรอบนะครับ ตั้งรอบตัดนะครับก็คือนี่ตรงนี้เป็นตั้งอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย รอบก็คือให้รอบตัดนะครับเราสามารถตั้งได้ระหว่าง หกพัน รอบถึง หนึ่งหมื่นสี่ หนึ่งหมื่นสี่พัน รอบนะครับแต่ตั้งต่ำสุดก็คือ หกพัน รอบ นี่คือ หกพัน รอบนะครับส่วนถ้าเราอยากไม่อยากให้มันตัดก็กดลงมาอีกครับจะเป็น x x ก็คือไม่ตัดนะครับ ตั้งสูงสุดไปที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับสามารถกดเพิ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ
It sound right, boy.
เดี๋ยวผมจะตั้งไว้ที่ประมาณ เก้าพันหนึ่งร้อย รอบนะครับส่วนตรงนี้เป็นเสียงนะครับเป็นเสียงคือตึ้นตึ้นตึ้นตัดตัดถี่แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้เราตั้งสูงสุดก็จะเป็นตึ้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 นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราตั้งไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองของจริงให้ดูทีหลัง ส่วนหน้าที่สามนะครับ หน้าที่สามเป็นหน้าข้อมูลนะครับ ชื่อกล่องตัวนี้ข้างบนสุดเป็นชื่อกล่องนะครับ ชื่อกล่องชื่อ MUX Wi-Fi AC-CDI นะครับเอ่อโปรเจกต์จะมี AC-CDI กับเป็น DC-CDI นะครับ พวกเวฟร้อยนี่จะเป็น AC นะครับ พวกรถจีนก็บางคันก็เป็น AC นะครับ ส่วนนี้เป็นเวอร์ชันนะครับ หนึ่งจุดศูนย์จุดหนึ่ง นี่คือเวอร์ชันแรกเลยนะครับ ตัวนี้จะราคาค่อนข้างจะต่ำนะครับ เพราะว่าเพิ่งเปิดตัวมาตอนแรก ส่วนตัวนี้เป็นวันที่ผลิตนะครับ เอ็ม เอฟ จี วันที่ ห้า เดือน ห้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนอันที่สองเป็นประกันนะระยะประกัน ก็คือสมมุติว่ากล่องมีปัญหาอะไรในระยะประกันเนี่ยเราสามารถมาเปลี่ยนกล่องได้เลยนะครับ ในในระยะประกันไม่เกินเวลานี้นะครับ ประกัน หก เดือนเต็มนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นเอ่อโวลเตจแรงดันแบตเตอรี่นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นรอบเครื่องยนต์ พอเรากดเปลี่ยนหน้าอีกทีหนึ่งก็จะกลับไปหน้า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 ที่หนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูเอ่อรถจริงๆนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ